จะมาไปลงรถแดง
อืมขี่ม้าเหรอ
เนี่ย
อันนี้ม้าตัวสีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่า มันเป็นเรือ มา ไม่ใช่โลก
ฮะ
ไม่ใช่โลกโอ๊ย
ทานอะไรดีลูกวันนี้
<laughs>
มีผักสวนครัวด้วยนะหนูลูกจ๋า
ครับ
นี่ เนี่ย
หนูจะขี่ทุกตัวเลยเหรอครับ หืม
นี่ทางนู้นก็มีด้วย
อ๋อ
ไอ้สีกันโอ้จะ
<laughs> นู่นไปดูข้างในว่ามีอะไรเปล่าไปดูข้างในไหม มานี่เดินตามป๊าป๊ามา
ไป ไปอยู่ข้างใน
อ่าเดินตามหินไปโลก
อยู่ที่คือไป พ่อควร เรา ครับ พ่อ
อุ้ยโต๊ะหินมิก้า
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่โต๊ะหิน
นี่
นี่ไงเป็นหินใช่ไหมเห็นเป็นหินนั่งได้
ได้
นี่หินนั่งได้
ไปดูทะเลกัน
อ่ะไปดูทางโน้นกันไป
เอ๊ะ ฉันศึกษา
หนูจะไปดูอะไร
ไปดู ไป ไปหน้า
เป็นจัดสวนป่า สวยดีนะครับ จัดสวนไปเดินเข้าไปดูดิในสวนมีอะไร
ได้ อะไรนี้ อะไร ฮะตัวตัวนี้จะนั่ง ได้
ตอนนี้นั่งได้โอเค
ตัวนี้จะนั่งได้โอ้ยมีน้ำตกลงมาด้วย
อื
มีน้ำตกกันไหม
ม
น้ำตก ที่ไปดู อะไร
ไปไหนต่อครับ
ตก
หึ
น้ำตกใครน้ำตกสิ
น้ำ น้ำตกนี่น้ำตก หนูจะทำอะไรอ่ะเล่นหิน เฮ้ย
ไม่มีไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอ่าเดินต่อไปไปไหนต่อครับ ไหนพาไปดูหน่อยสิ แต่ระวังตกน้ำนะ เห็นไหม อาเมก้าหันหน้ามาหน่อย <laughs> ทำอะไรอย่านะไม่ไม่เอาอย่าเอาหินลงไม่เอานี่ ไม่เอา นี่ มิก้า
กินเยอะเลยอ่ะ เนี่ย ป้า
ไปเอาอาหารมาให้ปลา
ฮะ
เอาอาหารมาให้ปลาเร็ว
ฮะเนี่ย
อยู่ทางนอกนู่นน่ะป้าป้าก็ลืมซื้อเข้ามา เดินระวังเดินระวังเดินระวังนะ
เอ๊ะ
มาทางนี้ <laughs> เปิดป่า <laughs> นู่นไปให้ตรงนู้นนู่น
เนี่ย
ไปเดินไปนั่นแหละเดินไปตามหินระวังลื่นนะระวังลื่นนะครับ ฮึบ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 หุยเดินไปอีก ไปที่น้ำตกนี่น้ำตกนี้ นี่น้ำตกนี้ อ่ามาเปิดฝาให้ ใจเย็นๆค่อยๆเทนะลูก ค่อยๆเทนะ เรียกเรียกปลาด้วย เทใส่มือเทใส่มือ จะได้ไม่หกอ่าอ้าวพอฝาลงไป เมก้าหันหน้ามาหน่อยเมก้าครับมองกล้องหน่อย นี่มองกล้องป๊าป๊า โอเคให้อาหารได้ ไม่ต้องไม่ต้องใส่มือแล้วหก อ่าอ่า หกหมดแล้ว นี่เดี๋ยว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 เพิ่งเทยืนยืนบนขอบน้ำ อ่านั่นแหละอย่าลงไปนะ <laughs>
นั่งลง นั่งลง ใครก็ไม่ใส่
เอ้า
โอ้ย
แล้ว
หมดขวดแล้วมั้ง
บรรยากาศร่มรื่นนะ
ไปแล้ว
พักผ่อน
โอ้ อ่ะ โอ้ย